สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานของเฮาแล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับเด้อนะครับผมนิติธรรมนิติธรรมรักษ์นะครับเพื่อนที่แสนดีของคุณนะครับ ตอนนี้อ่าตุเจ้าอยู่ในช่องของนิติธรรม YouTube Channel ช่องแห่งการรอบรู้สู่ออนไลน์เนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังครับมื้อนี้นะครับก็คือว่าเรื่องแมงสาบ นะฮะเรื่องแมงสาบ เพราะว่าหลายบ้านเนี่ยก็สิคือ พ้อปัญหาคือกันกับผมเนี่ยนะฮะคือว่าว่าผมมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเนี่ยซื้อไว้เนี่ย นะครับ ยามกลางคืนมามาแล้วครับตัวแมลงสาบเนี่ยเดี๋ยวก็มาไต่หันมาก็ไต่นี่ไต่ถ้วยไต่ซ้ำนะครับตามที่ไอ้เฮา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่สิหลายแล้วก็กำจัดยากจักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับจักสิเฮ็ดจั่งใดบางทีเราก็ไปซื้อสเปรย์มามาฉีดฉีดได้ก็อยู่ได้ชั่วครั้งชั่วคราวสุดท้ายก็มาไต่งมๆเงียบๆอยู่คือเก่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลิ่นมันก็แห้งกลิ่นมันก็เหม็นบางที่เฮามา บางที่แม้กระทั่งเวลาเฮาย่างขนมปังเนี่ยครับแม้กระทั่งอยู่ในในซองขนมปังของเฮาก็ยังมีขี้แมลงสาบจังซี่แล้วก็กลิ่นมันก็ค่อนข้างอับค่อนข้างสกปรกก็กลุ้มใจคือกันว่าเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดวะนะครับ บางที่ก็ไปซื้อเนี่ยครับซื้อซื้อไอ้โตที่เขาเอิ้นว่าโตสเปรย์เนี่ยสเปรย์ฆ่าแมลงเนี่ยทีนี้สเปรย์ฆ่าแมลงมันฉีดบ่ได้ทั่วไปเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นกลิ่นมันแห้งแม่นบ่ครับโดยเฉพาะไอ้โตค่อยๆมันก็บ่อยู่มันก็เอาบ่อยู่มันต้องใส่สเปรย์แบบแห้งๆสเปรย์แบบแห้งบัดนี้เฮาไปซื้อเฮาสิไปฉีดมันอยู่หม้องใดในเมื่อว่ายามกลางเว็นเนี่ยมันอยู่ซอกมันอยู่หลืบอยู่หลาบ น่ะสิไปฉีดใส่ตัวมันก็บ่ได้เพราะมันแล่นเร็วแม่นบ่ครับ มื้อนั้นผมก็เลยไป ปรึกษาร้านขายยายาพวกเกี่ยวกับสินค้าทางการเกษตรไหมครับ นะสินค้าทางการเกษตรเนาะ ไปปรึกษาเขาว่าเนี่ยบ้านผมมีแมลงสาบเนี่ยผมเฮ็ดจั่งใดผมจั่งสิจำกำจัดแมลงสาบได้ซอยบอกผมแด่เพราะว่ากลางคืนเวลาผมเฮ็ดการเฮ็ดงานจังซี่ผมอัดคลิปวิดีโอจังซี่มันก็มาไต่งงๆเงียบๆแล้วเอ๊ะสิเฮ็ดจั่งใดดี เขาก็เลยแนะนำยาผงชนิดหนึ่งครับมาอันนี้ขอโฆษณาให้เขาได้นิดหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าผมใส่แล้วมันได้ผลนะครับนะฮะตามที่ พี่น้องเห็นอยู่ในภาพนี้นะครับก็ไป ไปซื้อเขามาเขาแนะนำยี่ห้อนี้มาเนี่ยนะครับ ผมก็เลยมาเอาใส่เกี่ยวกับพวกภาชนะภาชนะอาจจะเป็นจานก็ได้เด้อครับเด้ออย่าอย่าสู่ไปห้อยเด้ออย่าไปห้อยทั่วไปบ่ได้เด้อครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสารพิษนะครับเป็นสารพิษมันเป็นอันตรายเดี๋ยวพิษมันสิตกค้างในบ้านเฮานะครับหาภาชนะให้ดีๆครับมาห้องไว้นะครับมาห้องไว้ แล้วก็ห้อยผงตรงนี้ละไว้เอาไปวางตามซอกตามหลืบ นะครับตามตรงใดที่แมลงสาบมันย่างมานะ นะครับโห้ยไว้นะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับแมลงสาบมากินตายเบิดเกลี้ยงเลยซุมื้อนี้อยู่เฮียนเนี่ย นะบ่มีเลยครับแมลงสาบประมาณสิบห้ามื้อหรือเดือนหนึ่งเขาสิมาโห้ยไว้เที่ยหนึ่งสิบห้ามื้อเดือนหนึ่งมาโห้ยไว้ทีหนึ่งวางไว้หั่นล่ะครับเดี๋ยวมันก็มากินเอง นะครับกินก็บ่เหม็นแต่ว่าที่สำคัญนะครับบ้านผู้ใดมีเด็กน้อย นะครับเด็กน้อยมีทารกมีลูกเนาะนะครับก็ต้องระวังเด้บ่ว่าลูกเฮาไต่งมๆเงียบๆเราไปค้านไปแกะกินนี่บ่ได้เด้ครับเพราะว่าเพราะว่ามันอันตรายมันเป็นสารพิษเพราะฉะนั้นสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่มันมีประโยชน์มันก็มีโทษสูงคือกันนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แด่นะครับเพราะว่ามันรำคาญครับแมลงสาบยอมรับว่ารำคาญอีหลีนะครับก็ ตรงนี้ก็สิเป็นต่อไปคือถ้าเกิดว่าพวกสัตว์พวกนี้มันเบิดไปจากบ้านเฮาเนี่ยบอกง่ายๆว่าสุขภาพนะครับบ้านเฮาหรือว่าสุขภาพตัวของเฮามันก็แข็งแรงมันก็ดีขึ้นเนาะโรคภัยไข้เจ็บมันก็สิบ่มีนะครับอันนี้ก็วิธีของการกำจัดแมลงสาบแบบง่ายๆนะครับก็เอาไปเขาเอิ้นว่าเอาเหยื่อ ไปให้มันกินไปเกลียคล้ายๆว่ามันเกลียเดี๋ยวมันก็มากินมานั่นมานี่เองนะครับแล้วก็เวลามันตายมันก็ไปตายในหูในหั่งของมันบางตัวมันทนบ่ได้มันก็ออกมาดิ้นตายอยู่ข้างนอกสิก็ค่อยเก็บค่อยกวดนะครับเอาไปถิ่มเนาะครับเนาะนะครับ นะครับจังอยู่ในบ้านจังซี่นะครับบางที่จังบ้านผมมันก็อยู่ไกลป่าไกลสวนแดนนิดนึงนะครับเนี่ยก็ได้ยินเสียงกับกงกับแก่จังซี่เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงดอกครับว่าไอ้พวกแมลงสงแมลงสาบนี่มันสิบ่มีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการกำจัดมันออกไปแต่ว่ามีกับแก่ก็ดีไปอย่างนึงนะครับเพราะว่า มันก็กินแมลงพวกนี้แหละนะครับแต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในบ้านหรอกมันอยู่ข้างนอกนะครับ ก็จังซี่ล่ะครับก็อยู่นำกันนะครับมีหยังดีๆก็มาบอกพี่มาบอกน้องนะครับก็เพื่อว่าให้เฮาปลอดภัยจากสัตว์พวกที่มันมันสัตว์นำเชื้อเขาว่านำเชื้อโรคมาให้กับเฮาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่รับชมคลิปนี้จนกระทั่งจบรายการถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ที่สำคัญก็ ให้กดติดตามแด่นิดนึงเพื่อว่าเป็นกำลังใจ ให้ผู้จัดทำนะครับเพราะว่าโอกาสหน้าถ้าผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ